สื่อสารอย่างมั่นใจด้วยหลักการของ C L E A R
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ เป้าหมายหลักของการสื่อสาร ผู้ฟังเข้าใจ และรับสารอย่างถูกต้อง แต่หลายคนมักติดปัญหา ที่พูดวนอยู่ในอ้าง เข้าประเด็นไม่ได้สักที หรือไม่ก็วกไปวนมา จนคนฟังจับใจความไม่ได้ หรือไม่รู้เรื่อง สุดท้ายเลยไม่มีใครอยากฟัง หรือหันไปสนใจอย่างอื่นแทนค่ะในบทความเขาแนะนำวิธีการของ C L E A R มานะคะว่ามีอะไรบ้าง C L E A R C ตัวแรกนะคะ Clarity เรียบเรียงประเด็นที่จะพูดให้ชัดเจน เข้าใจง่าย เพราะเราจะพูดนั้นคืออะไร และสื่อสารได้ตรงกับประเด็นและหัวข้อของเรานะคะ L ตัวที่สอง Language และใช้ภาษาให้ดี ระดับคำที่เหมาะสม ทำให้ผู้ฟังเข้าใจและรู้สึกอินไปกับเรื่องที่เรากำลังพูดอยู่นะคะ E Engagement สังเกตผู้ฟังเสมอนะคะ ใช้วิธีการตั้งคำถาม หรือชวนทำกิจกรรมเล็กๆ เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมค่ะ ห้า Authenticity เตรียมพร้อมเนื้อหาให้ดี และให้เห็นว่าเรามีความรู้เรื่องที่พูดจริงๆ ไม่ใช่อึกอักอึกอัก หรือดูไม่มั่นใจนะคะ จนทำให้ดูไม่น่าเชื่อถือได้ค่ะ และอาสุดท้ายนะคะ Relevant เลือกประเด็นที่พูดให้เหมาะสมกับผู้ฟัง ยกตัวอย่างเรื่องใกล้ๆตัวนะคะ และการใช้ Storytelling เพื่อช่วยเพิ่มความสนใจ นี่คือคำว่าหลักการของ C L E A R นะคะ ลองนำมาปรับใช้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast